บทที่สามสิบเอ็ด เผากงเต็ก ท่านพระครูรู้ไหมว่าการเผากงเต็กในงานศพมีจุดประสงค์อะไร สมภารวัดไทยงังถามสมภารวัดป่ามะม่วง ท่านพระครูตอบว่า ผมถามคนจีนที่อยู่ในประเทศไทยดูเขาบอกว่าเพื่ออุทิศให้ผู้ตาย อย่างคนมีเงินมากๆหรือพวกเศรษฐีนะครับเวลาเขาเผากงเต็กครั้งหนึ่งหนึ่งหมดเงินไปตั้งหลายแสน ผมยังเสียดายแทน ทำไมถึงแพงนักที่เมืองจีนไม่แพงอย่างนั้น เจ้าอาวาสวัดไทยงังบอกกล่าว โยมเสียมซึ่งนั่งฟังอยู่ด้วยจึงพูดขึ้นเป็นภาษาจีนเพื่อรับรองคำพูดของท่านพระครูว่า ไม่แพงหรอกค่ะหลวงพ่อ บางคนเขามีเงินเป็นร้อยร้อยล้านทำให้พ่อแม่แค่นี้ขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกค่ะ เศรษฐีข้างบ้านหนูหมดค่าเผากงเต็กไปล้านกว่าเพราะเขาสวดทุกวันแล้วก็เผากงเต็กทุกวัน ตอนเตี่ยหนูตาย หนูก็หมดเงินไปห้าแสนกว่า เฉพาะค่าเผากงเต็กก็สองแสนแล้วค่ะ ค่าเผากระดาษนี่นะหรือสองแสน สมภารวัดไทยงังไม่อยากเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อเพราะหลักฐานเป็นคนบอกเอง นี่ขนาดหนูไม่ได้เป็นเศรษฐีนะคะ ถ้าเป็นคงก็จะเผาเป็นล้านเหมือนกัน หลักฐานยังคงยืนยัน ลองบอกมาสิว่าทำไมต้องเผาเงินทิ้งมากมายอย่างนั้น สมภารวัยแปดสิบเศษอยากทราบรายละเอียด ไม่ได้เผาทิ้งนะคะหลวงพ่อ แต่เราส่งไปให้คนตายใช้ เราเอากระดาษมาทำเป็นตึกเป็นคนใช้เป็นรถเบนซ์เป็นเครื่องบินเป็นเงินเป็นทองมากมายก่ายกอง เพื่อจะให้คนตายเอาติดตัวไปใช้ในโลกหน้า เขาจะได้ไปเกิดเป็นเศรษฐีอีก หรือคนที่ไม่ได้เป็นเศรษฐีก็จะได้ไปเกิดเป็นเศรษฐีเพราะมีพร้อมทั้งตึกรามบ้านช่องรถเบนซ์เครื่องบินแล้วก็ข้าทาสบริวาร โยมเสียมอธิบายฉอดฉอดตามประสาคนช่างพูด พวกที่มีอาชีพทำกงเต็กขายรวยกันเลยละครับหลวงพ่อ ถ้าเผากระดาษกันทีหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านแบบนี้ คนทำกงเต็กขายก็รวยแย่ ท่านพระครูให้ข้อสังเกต แต่อาตมาว่าโง่นะ คนที่เอาเงินไปเผาทิ้งตั้งมากมายก่ายกองนั้นโง่มาก คนฉลาดเขาไม่ทำกัน เจ้าอาวาสวัดไทยง้างพูดตรงไปตรงมา ทำไมหลวงพ่อมาว่าฉันโง่ ทำบุญอุทิศให้พ่อแม่เป็นเรื่องโง่เง่าเต่าตูนหรือ โยมเสียมเริ่มโกรธ ความโกรธทำให้หล่อนกลับมาพูดภาษาไทยเพื่อจะเน้นว่าบัดนี้หล่อนเปลี่ยนสรรพนามจากหนูมาเป็นฉัน และหากผู้ที่หล่อนพูดด้วยมิใช่พระหล่อนจะเปลี่ยนเป็นกู โทษฐานที่มาว่าหล่อนโง่ ก็คนเอาเงินมาเผาทิ้งทีละมากมายอย่างนั้นเป็นคนโง่หรือคนฉลาดล่ะ ตอบอาตมามาสิ สมภารวัยแปดสิบเศษพูดด้วยเสียงปกติ ไม่สนใจอาการโกรธขึ้นปึงปังของหล่อน ฉันไม่ได้เอาเงินมาเผาทิ้งแต่ฉันทำบุญไปให้เตี่ยฉัน คนที่กตัญญูต่อพ่อแม่เป็นคนโง่อย่างนั้นหรือ หล่อนเถียงไม่ลดละ คนที่มีความกตัญญูอาจโง่หรือฉลาดก็ได้ แต่คนที่เอาเงินไปเผาทิ้งนั้นโง่อย่างเดียว ไม่อาจเรียกว่าคนฉลาดได้เลย ก็ฉันบอกแล้วว่าฉันทำบุญไปให้เตี่ยแล้วหลวงพ่อจะมาว่าฉันโง่ได้ยังไง ท่านพระครูเห็นเรื่องจะลุกลามไปกันใหญ่โตจึงถามภิกษุวัยแปดสิบเศษว่า หลวงพ่อครับคนในประเทศจีนเขาเผากงเต็กด้วยจุดประสงค์อะไรครับ สมภารวัดไทยง้างตอบว่า เพื่อเตือนสติคนเป็น มิใช่เพื่ออุทิศให้คนตาย การเผากระดาษที่ทำเป็นรูปบ้านรูปรถหรือทรัพย์สมบัติใดๆก็ตาม มิได้หมายความว่าเผาส่งไปให้คนตายใช้เพราะเห็นเห็นกันอยู่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ จุดประสงค์ที่แท้จริงของการเผากงเต็กก็เพื่อเตือนสติคนเป็นให้เห็นสัจธรรมของชีวิตว่า คนเราเมื่อตายลงก็ไม่สามารถเอาอะไรติดตัวไปได้แม้แต่อย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือข้าทาสบริวาร สิ่งที่จะติดตัวไปได้มีแต่บุญกับบาปเท่านั้น เรื่องนี้ยังมีคนเข้าใจผิดกันอยู่มาก กลับเมืองไทยแล้วท่านพระครูช่วยสอนญาติโยมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยพวกเขาจะได้เข้าใจอย่างถูกต้อง จะได้ไม่เอาเงินไปเผาทิ้งทีละเป็นแสนเป็นล้าน เอาเงินส่วนนั้นไปทำบุญทำกุศลแล้วอุทิศไปให้ผู้ตายจะดีกว่า ครับหลวงพ่อผมจะนำเรื่องนี้ไปสอนญาติโยมโดยเฉพาะคนจีน ที่วัดผมมีคนจีนมาทำบุญเป็นประจำผมหมายถึงคนจีนที่บรรพบุรุษมาตั้งหลักปักฐานในเมืองไทย พวกเขามีศรัทธาประสาทะกันดี ผมชอบคนจีนเพราะพวกเขาขยันทำมาหากินหนักเอาเบาสู้ คนไทยเสียอีกยังสู้ไม่ได้เพราะคนไทยชอบสบาย เลยค่อนข้างจะเกียจคร้าน โบสถ์วัดป่ามะม่วงก็สร้างโดยคนจีนนะครับชื่อกิมเหลียงกับกิมจือ มีหลักฐานฝังอยู่ที่ใต้โบสถ์ผมเห็นภาพเขียนของกิมเหลียงกับกิมจือด้วย แล้วแปลกนะครับหลวงพ่อ ที่พื้นโบสถ์มีหลุมเล็กๆมีน้ำขัง ผมลองเอาช้อนมาตักชิมดู ได้รสแปลกๆ จึงตั้งปณิธานว่าจะต้องค้นหาที่มาของน้ำให้ได้ แล้ววันหนึ่งก็เกิดนิมิตที่หูว่า น้ำที่ขังอยู่ในหลุม เป็นน้ำที่อยู่ในบ่อน้ำทิพย์วัดไทยงัง เมืองซัวเถา ผมจะได้ไปพบในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งบัดนี้ผมก็ได้มาแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามนิมิต เพียงแต่ผมยังไม่เห็นบ่อน้ำทิพย์ ท่านพระครูจะได้เห็นอย่างแน่นอน ประเดี๋ยวฉันเพลแล้วผมจะพาไปดูบ่อน้ำทิพย์ น่าแปลกนะครับ เวลาจะเกิดอะไรขึ้นกับผม มักจะมีนิมิตล่วงหน้ามาก่อน ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้นะครับหลวงพ่อ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพูดอย่างยินดี สำหรับท่านพระครูทุกอย่างย่อมเป็นไปได้เสมอ เพราะท่านอบรมกายอบรมจิตมาเป็นอย่างดี เพียงเห็นหน้าท่านครั้งแรก ผมก็รู้แล้วว่าท่านไม่ใช่พระธรรมดาสามัญ ท่านมีอะไรที่พิเศษไปกว่าบรรพชิตรูปอื่นๆที่ผมเคยเห็น ผมก็มีความรู้สึกต่อหลวงพ่อแบบเดียวกันนี้ หลวงพ่อก็ไม่ใช่พระธรรมดาที่ผมเคยพบ แต่เป็นผู้ที่อบรมกายอบรมจิตมาอย่างดี ท่านพูดกับญาติโยมที่เป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยว่า โยมโชคดีที่มาพบพระสุปฏิปันโน หลวงพ่อรูปนี้ท่านเป็นพระที่น่าเคารพเลื่อมใส เพราะฉะนั้นจะต้องให้ความเคารพนบนอบท่าน จะได้เป็นมงคลกับชีวิต นี่แหละที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ในมงคลสูตรว่า สมนานันจะทัสนัง เอตัมมังคลมุตตมัง การพบเห็นสมณะเป็นมงคลอันสูงสุด เมื่อมาพบมงคลแล้วก็ต้องนำมงคลเข้าตัว ไม่ใช่นำออก ท่านตั้งใจจะปรามโยมเสียม มิให้ต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าอาวาสวัดไทยงัง เพราะจะไม่เป็นมงคลกับตัวหล่อนเอง โยมเสียมจึงพูดกับภิกษุวัยแปดสิบเศษด้วยภาษาจีนว่า หลวงพ่อคะ หนูต้องขอขมาลาโทษที่บังอาจเถียงหลวงพ่อ ต่อไปนี้หนูจะไม่ทำอย่างนั้นอีก ยกโทษให้หนูด้วย หล่อนกราบท่านสามครั้งอย่างสำนึกผิด สมภารวัดไทยง้างยิ้มนิดๆอย่างผู้สูงอายุที่ใจดี ท่านพูดกับโยมเสียมว่า อาตมาขอชมเชยที่โยมมีความเห็นถูกต้อง ความเห็นถูกต้องย่อมนำไปสู่การกระทำและการพูดที่ถูกต้อง อาตมารู้ว่าแท้จริงโยมเป็นคนฉลาด แต่ที่ว่าโง่นั้นเฉพาะเรื่องที่โยมเอาเงินมาเผาทิ้งเท่านั้น ต่อไปนี้โยมก็เลิกเผาเงินทิ้งได้แล้ว จะได้ฉลาดหมดทุกเรื่อง ดีไหม ดีค่ะหลวงพ่อ โยมเสียมยอมรับอย่างน่าชื่นตาบาน แล้วถือโอกาสถามท่านว่า หลวงพ่อคะ ผัวไม่ดีนี่หย่ากับมันเลยดีไหมคะ ไม่ดี ผัวเมียต้องรักใคร่ปรองดองเป็นทองแผ่นเดียวกัน ลูกเต้าจะได้รู้สึกอบอุ่น ถ้าเลิกร้างกันลูกจะมีปัญหา แต่มันเลวนี่คะหลวงพ่อ มันกินเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันแล้วก็ไม่ทำมาหากิน หากพูดภาษาไทย หล่อนจะใช้คำพูดว่าไม่ทำมาหาแดก แต่ภาษาจีนมีคำจำกัด หล่อนจึงไม่สามารถพูดเพื่อความสะใจได้ เจ้าอาวาสวัดไทยง้างไม่พูดกับหล่อนตรงๆ หากพูดกับเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงว่า ท่านพระครูเห็นด้วยกับผมไหม สามีจะดีอยู่ที่ภรรยา ลูกๆจะดีก็อยู่ที่แม่ ถ้าแม่บ้านดีเสียอย่าง สามีกับลูกๆต้องดี จะไม่มีเสียเลย เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับหลวงพ่อ ลูกศิษย์ผมหลายคนได้เป็นนายพลเพราะแม่บ้านดี ผมจึงตั้งเป็นสูตรว่า ถ้าภรรยาดีสามีเป็นนายพลได้ ถ้าภรรยาไม่ดีรับรองสามีเป็นนายพลไม่ได้ ผมพิสูจน์มาหลายรายแล้ว ผมสอนลูกศิษย์เสมอว่าแม่บ้านที่ดีจะต้องมีความอดทน อดได้ทนได้ สามีเขาจะไปสัมมาเลเทเมาที่ไหนก็ช่างเขา เราต้องดูแลลูกให้ดี แล้วที่สามีเจ้าชู้ก็ไม่ต้องไปตามให้เสียเวลา ปล่อยไปเลย จะไปเอาคนชั่วเข้าบ้านทำไม จริงไหมโยม ท่านถามโยมเสียม จริงค่ะหลวงพ่อ สามีฉันเจ้าชู้มาก เวลามีเงินไม่เคยมาให้เห็นหน้าเลย หมดเงินนั่นแหละถึงได้กลับบ้าน หน้าแห้งกลับมาเลย ถูกผู้หญิงไถเงินจนหมดตัว เงินไม่หมดเป็นไม่ยอมกลับ โยมหมวยถือโอกาสพูดบ้าง เพราะเป็นฝ่ายฟังมาสองวันแล้ว แล้วโยมทำยังไงล่ะ ชี้หน้าด่าตั้งแต่เข้าประตูบ้านมาเลยหรือเปล่า ท่านพระครูถาม เพราะรู้ว่าสตรีที่มากับคณะนักท่องเที่ยวคณะนี้ มีสองคนทำดังเช่นกล่าว ท่านต้องการสอนพวกเขาทางอ้อม ฉันก็ไม่ว่าอะไรเขาหรอกค่ะ โตๆด้วยกันแล้ว คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งห้าสิบปี ย่อมรู้ดีรู้ชั่วด้วยตัวของเขาเอง ฉันจึงไม่ว่าให้เสียเวลา เขาจะไปจะมาก็เรื่องของเขา เราก็ทำหน้าที่ของเราไป ฉันดูแลลูก อบรมสั่งสอนให้เขาเป็นคนดี ไม่เคยทะเลาะกับสามีให้ลูกเห็น กับสามีฉันก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พอเขามาบ้านฉันก็จะถามว่า ทานข้าวมาหรือยัง ถ้ายังก็จะยกสำรับมาตั้ง ไม่เคยบ่นว่าหรือพูดจากระทบกระเทียบเปรียบเปรย แล้วก็ไม่เคยสอนลูกให้เกลียดพ่อ หลวงพ่อเชื่อไหมคะ ฉันทำได้อย่างนี้ความดีเลยไปตกที่ลูก ฉันมีลูกห้าคนได้ดีหมดเลยคนโตเป็นนายแพทย์คนที่สองเป็นวิศวกรคนที่สามกับคนที่สี่เป็นคู่แฝดกัน จบอักษรศาสตร์ ส่วนคนเล็กเป็นเภสัชกรเพิ่งจบเมื่อปีกลาย ฉันถึงได้มาเที่ยวได้เพราะหมดภาระแล้ว ลูกๆเขาลงขันกันเป็นค่าใช้จ่าย คนไหนเงินเดือนมากก็ให้มากหน่อย คู่แฝดที่จบอักษรศาสตร์เป็นผู้หญิง นอกนั้นเป็นผู้ชาย ต่อไปฉันก็จะมีเขยสองสะใภ้สาม แต่อาจจะมีเฉพาะสะใภ้ก็ได้เพราะลูกสาวคู่แฝดเขาบอกว่าไม่อยากแต่งงานกลัวจะได้สามีแบบพ่อเขา พอมีโอกาสได้พูด โยมหมวยก็ตีตั๋วพูดอยู่คนเดียว ประหนึ่งว่าจะชดเชยกับที่ไม่ได้พูดมาสองวัน ผู้ชายไทยเป็นแบบนี้กันมากหรือ เจ้าอาวาสวัดไทยง้างถามท่านพระครู เพราะท่านจะต้องวินิจฉัยความอย่างยุติธรรม หากถามพวกโยมผู้หญิงพวกหล่อนคงจะช่วยกันพูดจนเกินความจริงไป เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงพูดจากประสบการณ์ของท่านว่า ส่วนใหญ่เป็นอย่างที่โยมหมวยเล่ามาครับหลวงพ่อ นับวันผู้ชายไทยก็ขาดความรับผิดชอบลงไปทุกที มีพวกแม่บ้านมาปรับทุกข์กับผมมากมาย ผมก็แนะนำให้แก้ปัญหาด้วยการมาเข้ากรรมฐาน บางคนก็แก้ปัญหาได้เพราะปฏิบัติอย่างจริงจัง ส่วนคนที่มาปฏิบัติเพื่อแก้บนก็ต้องผิดหวังกลับไปเพราะการปฏิบัติต้องทำอย่างจริงจังจึงจะเกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ถ้าทำจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำแล้วก็เลิกปัญญาก็ไม่เกิด เมื่อปัญญาไม่เกิดก็หาทางออกให้กับปัญหาไม่ได้ บางคนก็เลยกลายเป็นโรคประสาทบ้าบอคอแตกไปตามกรรมของเขา แต่บางคนยิ่งร้ายไปกว่านั้นคือหาทางออกด้วยการฆ่าตัวตาย คิดว่าสามีจะต้องเสียใจ แต่เท่าที่ผมทราบสามีเขาก็อยู่กับผู้หญิงคนใหม่สบายไป ลูกเต้าก็ถูกทิ้งเพราะขาดทั้งพ่อทั้งแม่ ส่วนคนตายนึกว่าจะหมดปัญหาที่แท้ก็ไปตกนรกหมกไหม ผมวิจัยมาแล้วนะครับหลวงพ่อคนที่ฆ่าตัวตายต้องไปตกนรกห้าร้อยชาติและเมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ต้องฆ่าตัวตายติดติดกันถึงเจ็ดชาติจึงจะหมดกรรมการไปตกนรกเป็นผลของกรรมการฆ่าตัวตายติดติดกันเจ็ดชาติเป็นผลของเศษกรรม ผมไม่เคยคิดฆ่าตัวตายเลยเพราะขนาดเศษกรรมก็ยังน่ากลัวถึงปานนี้ ท่านถือโอกาสสอนพวกญาติโยมผู้หญิงที่มากับคณะท่องเที่ยว ซึ่งมีทั้งหมดสามสิบห้ารูปคน เป็นพระภิกษุห้ารูปคฤหัสถ์ชายห้าคน นอกนั้นเป็นสีกาซึ่งมีจำนวนมากที่สุด โยมผู้หญิงจำไว้นะอย่าไปฆ่าตัวตาย ต้องทำอย่างที่โยมหมวยทำสามีเขาจะไปกินเหล้าเจ้าชู้ที่ไหนก็เรื่องของเขา เราดูลูกให้ดีลูกเขาจะได้มีกำลังใจแล้วก็ไม่ต้องไปตามหึงตามหวงให้เสียเวลาจะไปเอาคนชั่วเข้าบ้านทำไม ต้องเอาคนดีเข้าบ้านถึงจะถูก หมายความว่าอย่างไรคะ โยมเฮียวัยสี่สิบสี่ถาม หล่อนก็มีปัญหาเช่นเดียวกับโยมหมวยแต่ไม่ได้แก้ปัญหาแบบเดียวกับโยมหมวย นั่นคือพบหน้าสามีเมื่อไรก็ด่าเมื่อนั้น จนลูกๆตั้งสมญาว่า หมาม้าจอมด่าแหลก ท่านพระครูรู้ความเป็นไปในครอบครัวหล่อนและท่านพอจะช่วยได้ จึงบอกหล่อนว่า ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปเข้ากรรมฐานที่วัดป่ามะม่วง กรรมฐานคืออะไรคะ หล่อนไม่เข้าใจเพราะไม่เคยได้ยินคำคำนี้มาก่อน ถึงอาตมาบอกไปโยมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเพราะกรรมฐานไม่ใช่เรื่องที่จะนำมาบอกเล่าเก้าสิบกันแต่เป็นเรื่องของการปฏิบัติ อาตมารับรองว่าถ้าโยมไปเข้ากรรมฐานสามีโยมจะกลับร้ายกลายเป็นดีได้ไม่มีทางหรอกค่ะหลวงพ่อไม่มีทาง คนอย่างสามีหนูไม่มีทางกลับเป็นคนดีได้ เพราะมันชั่วเสียจนชิน เรียกว่าความชั่วเข้าไปในตัวมันทุกขุมขนไม่มีส่วนไหนที่ในตัวมันที่ความชั่วจะเข้าไปไม่ถึง อย่าว่าแต่กรรมฐานเลยต่อให้พระอินทร์ตัวเขียวๆมาโปรดมันก็ไม่มีทางดีได้หลวงพ่อเชื่อหนูเถอะ จะเชื่อได้ยังไงยังไม่ได้พิสูจน์ ต้องพิสูจน์เสียก่อนถึงค่อยเชื่อ เอาอย่างนี้นะให้โยมไปเข้ากรรมฐานตามที่อาตมาแนะนำ ถ้าสามีเขาไม่เปลี่ยนอาตมาค่อยเชื่อ ตกลงไหม ตกลงก็ได้ค่ะแล้วหลวงพ่อจะรู้ว่ามันชั่วขนาดไหน จะชั่วจะดีเขาก็เป็นสามีเรา โยมอย่าเอาสามีมาประจานอย่างนี้ บาปมากรู้ไหม ได้ยินว่าบาปโยมเฮียชักกลัว จึงเลิกประจานสามี ท่านพระครูจึงถามเจ้าอาวาสวัดไทยงังว่า ที่เมืองจีนเป็นอย่างไรบ้างครับหลวงพ่อ สามีภรรยารักใคร่กลมเกลียวกันดีไหมครับ สมภารวัยแปดสิบเศษตอบว่า เท่าที่ผมเห็นส่วนมากดีผู้ชายที่นี่ก็รับผิดชอบครอบครัวแล้วผู้หญิงก็ให้เกียรติสามี ไม่เอาสามีไปด่าให้คนอื่นฟัง ท่านไม่เห็นด้วยกับการกระทำของโยมเฮีย คนที่ถูกลูกตั้งสมญาว่าหมาม้าจอมด่าแหลกถึงกับหน้าจ่อยลงไปทันที ท่านพระครูรู้สึกสงสารจึงเปลี่ยนเรื่องสนทนาเสียทันใด ตกลงว่าฉันเพลแล้วหลวงพ่อจะพาผมไปชมบ่อน้ำทิพย์ใช่ไหมครับ แล้วโยมที่มากับผมจะได้ชมด้วยหรือเปล่าครับ ท่านเอื้อเฟื้อมาถึงญาติโยมเพราะรู้ว่าสมภารวัดไทยงังจะให้เฉพาะบรรพชิตเข้าชมเท่านั้น ปกติเราไม่อนุญาตให้คนต่างชาติเข้าชม ผมก็เลยคิดว่าจะพาไปเฉพาะพระ ตอบอย่างเกรงใจ ต่างชาติที่ไหนล่ะหลวงพ่อ ชาติจีนเหมือนกันแถมยังถือศาสนาเดียวกันอีกด้วย โยมเสียมพูดด้วยภาษาจีนหวังจะเอาใจท่านสมภาร ผมว่าโยมเสียมเขาพูดถูกนะครับหลวงพ่อแล้วญาติโยมที่มานี่ก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนทั้งนั้น นึกว่าเห็นแก่ผมสักครั้งเถิดนะครับ ท่านขอร้องพลางร่ายพระคาถาสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีในใจ เมตตาคุณังอรหังเมตตาเมตตาคุณังอรหังเมตตา ตกลงผมอนุญาต ที่อนุญาตนี่ไม่ใช่เพราะเห็นแก่ท่านหรอกนะ แต่ท่านเล่นว่าคาถามหานิยมในใจแบบนี้ ผมก็ใจอ่อนน่ะสิ สมภารวัดไทยง้างพูดอย่างรู้ทัน ท่านพระครูจึงได้แต่ยิ้มเขินๆ นี่ก็ใกล้เวลาฉันเพลแล้วนิมนต์ฉันด้วยกันที่นี่เลยเชิญญาติโยมด้วย ถ้ามื้อเช้ากับมื้อกลางวันที่วัดมีบริการแต่ถ้ามื้อเย็นต้องไปทานที่โรงแรมเพราะที่วัดมีเลี้ยงแค่สองมื้อ ขอบคุณครับหลวงพ่อ พอดีผมว่าจะพาลูกทัวร์มาทานอาหารที่วัด กลับไปจะได้รวยกันทุกคน หัวหน้าทัวร์รีบรับข้อเสนอ โยมจะรวยเป็นคนแรกเพราะอย่างน้อยก็ประหยัดไปหนึ่งมื้อใช่ไหม ท่านพูดตรงไปตรงมา จนหัวหน้าทัวร์รู้สึกกระดาก จริงสิเขาต้องรวยเป็นคนแรก แม้จะเพียงมื้อเดียวแต่ก็ทำให้เขาประหยัดเงินไปได้หลายร้อยหยวน แต่ถึงอย่างไรวัดก็ไม่ขาดทุนเพราะเขารู้ว่าเมื่อคณะท่องเที่ยวรับประทานอาหารกันแล้วก็ต้องฟักกระเป๋าทำบุญกันด้วยว่าไม่อยากเป็นหนี้สงฆ์ หลังเพลเจ้าอาวาสวัดไทยง้างก็พาคณะนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยไปชมบ่อน้ำทิพย์ซึ่งอยู่ในโบสถ์ที่มีอายุถึง หนึ่งพันสองร้อย ปี และได้รับการปฏิสังขรณ์มาหลายครั้งจนแทบไม่มีวัสดุที่เป็นของเดิมหลงเหลืออยู่ ท่านพระครูสังเกตว่าเครื่องปั้นดินเผาที่เรียกกันว่ากังไสนั้น มีลักษณะละไม้คล้ายคลึงกับที่ท่านพบที่ใต้พื้นโบสถ์หลังเก่า และเมื่อสร้างโบสถ์หลังใหม่ทับลงไป ท่านก็ยังคงฝังไว้ที่เดิมให้เป็นสมบัติของแผ่นดินต่อไปในภายภาคหน้า ท่านคิดว่าสิ่งที่ขุดพบภายใต้พื้นโบสถ์นั้นจะต้องถูกนำไปจากวัดนี้ กิมเหลียงกับกิมจือคงเป็นคนถิ่นนี้อย่างแน่นอน บ่อน้ำที่เป็นบ่อเล็กๆมีน้ำใสๆขังอยู่ เจ้าอาวาสวัดไทยง้างอธิบายว่าที่เรียกว่าบ่อน้ำทิพย์เพราะมีลักษณะพิเศษไปกว่าบ่อน้ำธรรมดา กล่าวคือบ่อน้ำธรรมดาจะต้องมีการขุดขึ้นและต้องขุดลงไปให้ลึกจนถึงตาน้ำ จึงจะมีน้ำ แต่บ่อน้ำที่เป็นบ่อน้ำตื้นๆไม่ถึงตาน้ำและไม่บ่งบอกว่าเป็นบ่อที่ถูกขุดโดยฝีมือมนุษย์ ที่แปลกไปกว่านั้นคือน้ำจะอยู่ระดับเดิมตลอด ไม่ว่าจะเป็นฤดูแล้งหรือฤดูหลาก ถึงหน้าเทศกาลประชาชนพากันมาดื่มกินเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่น้ำก็ไม่เคยลดปริมาณลง ท่านพระครูรู้ ว่านี้ไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นน้ำทิพย์คือน้ำของเทพยดา แสดงว่าวัดนี้มีเทพยดาปกปักรักษา ท่านจึงอุทิศส่วนกุศลให้เหล่าเทพยดาทั้งหลาย โดยกล่าวในใจว่า อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา หลวงพ่อครับ ผมขออนุญาตชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเหมือนกับที่อยู่ในโบสถ์วัดผมหรือเปล่า เมื่อได้รับอนุญาต ท่านจึงหยิบช้อนออกมาจากย่ามแล้วตักน้ำทิพย์มาดื่มหนึ่งช้อน เป็นอย่างไรเหมือนกันไหม สมภารวัยแปดสิบเศษถาม ไม่ต่างกันแม้แต่นิดเดียวครับหลวงพ่อ คือคำตอบ